ทุ่นแบบนี้ ตั้งยังไง ประกอบยังไงในการที่เรานั้นจะนำไปตกสปิ๋วนะครับ ทุ่นแบบนี้นะครับ เหมาะสำหรับตีสปิ๋วนะครับ อาจจะเป็นปลายแหลมเสียบนะครับ หรือว่าเป็น ลูกหมุนติดแบบนี้นะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการตั้งทุ่นไปตกสปิ๋วไม้ตายนะครับ แล้วก็วิธีการประกอบ ว่าเราจะประกอบตกสปิ๋วไม้ตายยังไงดีนะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับ จากปลายคันของเรานะครับ เราก็จะใส่ stopper เข้าไปก่อน นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะใส่ทุ่นของเราเข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับ เราจะผูกลูกหมุนก้านยาวนะครับ ลูกหมุนก้านยาวนี้ เราจะใช้สำหรับ นำตะกั่วเส้นมาพันนะครับ จึงใช้ลูกหมุนก้านยาวนะครับ หรือถ้าใครไม่มีลูกหมุนก้านยาวก็ มีวิธีการตั้งตะกั่วแบบอื่นนะครับ โดยการใช้ แบบเป็นท่อแบบนี้ก็ได้นะครับ พัน ก็คือร้อยเข้าไปในสายนี้แล้วก็พันแบบนี้นะครับ ผูกลูกหมุนก้านยาวของเราเข้าไป วิธีการผูกก็แบบนี้แล้วแต่ใครจะถนัดนะครับ นิ้วสอดไว้พันห้ารอบ ห้าหกรอบก็ได้นะครับ ผมก็ผูกอย่างนี้ง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็ มาสอดตรงนี้อีกสักสองรอบ แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ ใช้ตะขอเบ็ดที่เราจะใช้นะครับ ก็ ผมจะใช้ประมาณ ศูนย์จุดแปด นะครับ มาผูกใส่เข้าไปนะครับ ความยาวก็ประมาณสัก นี่ครับ จากนิ้วกลางมาเนี่ย ก็คือประมาณสักสิบเซนติเมตรนะครับ จาก ตัวเนี้ย ตัวลูกหมุนนี้นะครับ ก็ประมาณสักสิบเซน นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะนำตะกั่วเส้นของเรา มาพัน ใส่ลูกหมุนก้านยาวนี่นะครับ เราจะพันให้เต็มเลยนะครับ พันให้เต็มเลย วิธีการพันก็ เราก็อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เราก็หมุนเลย หมุนอย่างเงี้ย ก็กดลงมาให้แนบๆนะครับ นะครับ พันให้เต็มแบบนี้ stopper ทุ่นของเรา แล้วก็ ตะกัว หรือลูกหมุนก้านยาวที่ติดตะกัวแล้วก็ตะขอเบ็ด นะครับ โอเคเราไปดูวิธีการตั้งทุ่นว่าเราจะตั้งแบบไหนนะครับแล้วมันจะเป็นทรงไหนนะครับ อันนี้ผมจำลองนะครับผมตักน้ำใส่ กระแป๋งมานะครับ วิธีการตั้งทุ่นนะครับถ้าเราไปถึงหมายใช่ไหมครับให้เราลูด stopper มาใกล้ๆแบบนี้นะครับ ใกล้ๆกับลูกหมุนแบบนี้ แล้วก็ทุ่นอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วเราก็หย่อนลงไป ทุ่นเราจะจมแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ ตัด ตะกั่วเส้นของเรานะครับเราจะตัดปลายตะกั่วของเรานะครับ นะครับ เราจะตัดไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ทุ่นก็เริ่มยกขึ้นมาหน่อยนึงแล้วนะครับ อย่าใจร้อนตัดออกเยอะนะครับ ตัดไปทีละ สองมิล ใกล้แล้วนะครับ ตัดจนกว่าทุ่นจะยกขึ้นมา ให้เหลือหัวกลมๆเนี่ยนะครับเนี่ย ประมาณนี้ นะครับประมาณนี้เลยนะครับให้มันอยู่ประมาณนี้เลย นะฮะ ก็คือตัดตัดให้ทุ่นของเราลอยขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาให้มันอยู่ประมาณนี้ นะครับจากนั้นนะครับเราก็ลูดทุ่นของเรา ขึ้นมานะครับแล้วก็ทอยลงไปในจุดที่เราจะตกนะครับ ก่อนจะทอยลงไปนะครับให้เราหาดินเหนียว แต่ส่วนใหญ่นานาเขาจะใช้ยางลบกันใช่ไหมครับแต่บางทีมันหายางลบไม่ได้นะครับผมก็จะใช้ดินเหนียวเนี่ย ปั้นตรงนี้ก่อน ตรงเบ็ดของเราหรือว่า ถ้าน้ำเรานิ่งเราก็ถอยลงไปเลยนะครับ เราก็ลูดขึ้นมา แล้วเราก็ลูดค่อยๆลูดขึ้นมานะครับ ทอยไปในจุดที่เราจะตกนะครับเพราะเราต้องตั้งในจุดที่เราจะตกนะครับ เราก็ลูดทุ่นขึ้นมาให้อยู่ประมาณนี้นะครับประมาณ สามข้อนิ้วนะครับเนี่ย ประมาณสามข้อนิ้วเนี่ยนะครับ อ่ะพอทุ่นของเราโผล่ขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็จะได้ข้างล่างนี้นะครับไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า ผมก็พยายามแล้วนะครับ ข้างล่างตรงตะกั่วเรานี้นะครับเนี่ยฮะมันจะนอนอยู่อย่างนี้พอดีนะครับในนี้ตะขอเบ็ดเรา นะครับเนี่ย มันจะนอนอยู่อย่างนี้พอดีนะครับผม และทุ่นเราก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ อาการของทุ่น เมื่อปลามากวนนะครับมันก็จะประมาณนี้นะครับโยกเยกนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเกิดปลามาเล่นมาดึงมามาดูดมันก็จะอยู่นิดๆอย่างนี้นะครับอย่าเพิ่งวัดนะครับ ถ้ามันโผล่อยู่ประมาณนี้อย่าเพิ่งวัดนะครับยกขึ้นยกลงแบบนี้อย่าเพิ่งวัดใจเย็นๆนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า มันยกหงายขึ้นแบบนี้วัดได้เลยนะครับหรือ จมมิดลงแบบนี้ก็วัดได้เลยนะครับผม อันนี้ก็ เป็นวิธีการแนะนำการตกสปิวและตั้งทุ่นสปิว นะนะมือใหม่ก็ลองไปทำกันดูนะครับผม สวัสดีครับ